สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้พี่เอกอยู่กับพี่
พี่ฝนจ้า
อ่า นึกว่าจะลืมชื่อตัวเองไปซะแล้ว <laughs> อ่ะ วันนี้นะครับ มีน้องๆหลายคนบอกว่าให้สอนทำตัวนี้นะครับ ตัว ปิแอโร่ ปิแอโร่ของพี่เอกก็คือเป็นม้าตัวสีม่วงเนาะ เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ดูด้วย ซึ่งเจ้าม้าตัวสีม่วงเนี่ยเป็นตัวที่
พี่เอกมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
<laughs> เป็นตัวที่แบบเอาฮามากๆนะครับ ตอนแรกพี่เอกก็ไม่คิดว่าจะเอามาใส่นะ ทำไปทำมากลายเป็นตัวที่มาอยู่ในเนื้อเรื่องของเราอะซะเยอะเลยพี่ฝน
ใช่แล้วเพราะว่าเปียโรน่ารักมากแล้วก็เป็นม้าที่แข็งแกร่งสุดยอดเลยอะ
ใช่ เอาเป็นว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องไปตามหาตัวม้าซะก่อนนะครับนี่
แล้วเปียโรอยู่ไหนอะ
เปียโรจะอยู่ที่ปราสาทนะครับ น้องๆสามารถขับรถไปก็ได้เนาะ หรือจะใช้วิธีพี่เอกก็ได้ก็คือกดไปที่ตรงนี้เนาะ กดที่เมนูนะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือบนนะครับ แล้วก็มาเลือกตรง Area Move นะครับ ตรงนี้เนาะ
เลือกที่ Area Move เราจะสามารถไปที่ไหนก็ได้ใช่หรือเปล่าอะ
ใช่แล้ว แต่ว่าเราจะเลือกที่ Castle นะครับ ก็คือปราสาทนั่นเอง
อู้วาร์ปมาเร็วทันใจจังเลยอะ
ใช่แล้ว อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากสำรวจพื้นที่เร็วๆนะครับ ไม่ต้องแบบขับรถไปขับรถมาเนาะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้เราเข้าถึงสถานที่ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
มาเร็วแบบสุดยอดเหมือนกับเราวาร์ปมาแบบเหมือนกับเป็นโดเรมอนเลยอะประตูมิติ
<laughs> อันนี้คือปุ่มเรดาร์นะครับ เราจะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนในแผนที่เนาะ จะมีรูปลูกศรสีม่วงๆขึ้นมาด้วยเนาะ เอาละ ที่สำคัญคือเราจะต้องไปหาเจ้าปิแอโร่กันก่อนนะครับทุกคน
แล้วสรุปว่าเปียโลอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ ปิแอโร่อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนแรกพี่เอกมาเจอแบบสุ่มๆ อุ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องเอาพี่ฝนไปด้วย พี่ฝนมานี่มา
แล้วปล่อยมือทำไมอะเอาแล้วไม่ต้องอุ้มก็ได้
มา มันช้า <laughs> มานี่ มานี่ อ่ะ เรียบร้อย เจอแล้ว นี่คือปิแอโร่ของพี่เอกนะครับ อืม เท่เลยใช่ไหม
ม้าสีขาวเนี่ยนะ
ใช่ ซึ่งตอนแรกอะพี่เอกมาเจอเขาเป็นม้าสีขาว แล้วเราก็ทำคลิปคลิปหนึ่งใช่ไหมครับ ก็คือเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการมาบ้านของพี่เอกที่แก๊งยากูซ่าเขาแบบให้มาตอนที่พี่เอกชนะ จำได้ไหม
บ้านอ๋อบ้านที่แก๊งยากุซ่าเขาให้เราเป็นประธานบริษัทอะเหรอ
ใช่แล้วที่เขาให้พี่เอกมาอยู่ที่เนี่ย แล้วพี่เอกอยู่ไม่ได้อะ มัน มันกว้างมากอะ
แล้วพี่เอกก็เลยไปอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามพี่ฝน
เออ พี่เอกอยู่บ้านหลังนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าพี่เอกมา มาหลังนี้ไง มาสำรวจดู แล้วก็พี่เอกก็เอาเปียโรเนี่ยกลับบ้าน จำได้ไหม
จำได้
เออ ก็วิธีการนะครับ ก็คือเราจะต้องแบบคุยกับม้าของเราซะก่อน คือเป็นคนต้องคุยกับม้าให้รู้เรื่องนะ <laughs> เสร็จแล้วก็เรียกม้ามานะครับ Come with me จากนั้นก็ถ้าเรามาคนเดียวก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ลากออกมาตรงนี้นะครับ กว้างๆหน่อย ของพี่เอกมาสองคนนะครับ ซึ่งเปียโรเนี่ย พอเราคุย <laughs> เสียงนี่ใช่เลย คือพอเราคุยเสร็จเรียบร้อยนะครับ เวลาเขาเดินตามเราแล้วเนี่ย เราสามารถขึ้นไปบังคับ ขึ้นไปนั่งขี่ได้เลยเนาะ แบบนี้เนาะ อ่าแล้วก็ตอนขี่นะครับมันจะไม่เหมือนกับตอนที่เราเดินไปเดินมาเพราะนั้นเราจะต้องไปที่เมนูนี้นะครับคาเมล่าแล้วก็ปรับเอาด้วยนะปรับซ้ายปรับขวาปรับซูมเข้าซูมออกนะอันนี้เราต้องไปปรับเอาตามที่เราชอบใจนะครับ เอาละ คราวนี้เอ่อพอเราปรับตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งต่อมาที่เราจะต้องปรับก็คือเราจะต้องทำให้เปียโรเนี่ยกลายเป็นเปียโรสีม่วงใช่ไหม
เปียโลสีม่วงเราต้องทำยังไงอะ
เอ่อขั้นตอนแรกนะพี่เอกก็จะลงจากเปียโรก่อนนะครับแล้วก็ทำให้เปียโรเนี่ยเป็นสีม่วงนะครับเดี๋ยวขอปรับมุมอีกนิดนึงนะบนล่างซ้ายขวาตรงนี้นะครับ
ดูท่าทางแล้วมันไม่ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ยากครับแต่ว่าทุกคนต้องทดสอบดูเองนะว่าอันไหนที่มันเหมาะกับเรานะครับมุมของพี่เอกประมาณนี้แหละ เอาละขั้นตอนถัดมา เราจะต้องไปกดที่ปุ่ม Talk ปุ่ม Talk เห็นไหมปุ่ม Talk อ้าวพี่ฝนอ๋อลืมชวนเข้ามา ปุ่ม Talk ก็คือปุ่มทางนี้นะครับนี่เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้เมนูที่ชื่อว่า Chara Edit นะครับอ่าปุ่ม Talk แล้วก็ตรงนี้ อันอื่นเนี่ยเราไม่ต้องกดแล้วนะเพราะว่าเราเรียกเขามาได้แล้วเรากดอันนี้ครับ ปั๊บกดเข้าไป
แล้วยังไงต่อ
ตรง Chara Edit เนี่ยเราสามารถที่จะปรับแต่งเขาได้เหมือนที่เราปรับแต่งตัวละครของเราเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่พี่เอกจะทำนะครับก็จะเป็นเรื่องของเอ่อไอเทมตัวนี้นะ แล้วก็ เปียโรเวอร์ชันแรกอ่ะคือเขาจะมีเขางอกออกมาแล้วก็ตัวสีออกม่วงๆเนาะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับจะต้องไปกดตรงไอเทมนะครับแล้วก็เลือกในส่วนที่เป็นส่วนหัวหรือว่า head นั่นเอง จากนั้น เขาเนี่ยจริงๆมันไม่มีเขาเนาะมันไม่มีเขาหรอกเราก็ต้องหาอุปกรณ์ที่ใกล้เคียงกับเขาเนี่ยมาใส่
นั่นไงแล้วหมวกปาร์ตี้
ใช่ต้องใส่หมวกปาร์ตี้นะครับเสร็จเรียบร้อยก็จะมีหมวกปาร์ตี้ลักษณะเป็นแบบเป็นทรงโคนขึ้นมาเหมือนเขาแล้วเนาะ
อ้าวเดี๋ยวก่อนเปียโลไม่ใช่ตัวสีนี้นี่นา
ใช่แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ปรับใส่อุปกรณ์ให้เขาซะก่อนน่ะเวลาที่เราปรับสีแล้วอ่ะเขาก็จะไม่ชัดไงก็จะกลายเป็นสีแปลกๆมั่วๆไป
สรุปว่านี่เราใส่หมวกปาร์ตี้เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาทำการปรับเปลี่ยนสีใช่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่เราก็เลื่อนมาตรงนี้เลยครับตรงเอ่อ Chara Edit นะครับจะมีให้เลือกอยู่สองอันคือ Material กับ Color นะซึ่งตรงเนี้ยเราทำไปแล้วเนี่ยมันจะรีเซ็ตค่าไม่ได้เพราะนั้นทุกคนก็จะได้เป็น สีนั้นไปเลยอ่ะเข้าใจปะ
เข้าใจแล้ว
อ่าคราวนี้พี่เอกก็จะเลือกเป็น Color แทนเพราะว่าพี่เอกไม่อยากเลือกเป็น Material ที่มันกลายเป็นแก้วเป็นไม้นะครับเราก็เลือก
อุ๊ย
Color แบบนี้
นี่ไงมาแล้วเปียโล
ใช่ นี่ก็จะได้เปียโลละแต่ว่าพี่เอกใช้แค่สีม่วงอ่อนสุดเลยนะเพราะว่ามันจะทำให้มันมองไม่เห็นถ้ามันเข้มๆอ่ะ อันนี้นี่ น้องๆก็ไปเลือกกันตามใจชอบเลยนะครับสีเขียวสีอะไรก็เลือกเอาเลยเนาะลองเล่นดูนะครับ เอาละก็ใกล้เคียงแล้วนะครับแต่ว่ายังขาดตรงนี้อยู่เนาะ นี่นี่นี่ ตัวหัว สังเกตบอกว่าหมวกอ่ะมันอันใหญ่อ่ะใช่ไหมคือเขามันไม่น่าจะใหญ่ขนาดนั้นนะครับ
เขายูนิคอร์นมันอันเล็กนิดเดียว
ใช่มันจะเล็กๆแหลมๆนะครับซึ่งเราสามารถที่จะมาปรับตรงนี้ได้เนาะ อันนี้ด้านล่างนะครับของไอเทมเนี่ยเราสามารถเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนี่แบบนี้นะ
โห มันก็มีหลายขั้นตอนแต่ดูเหมือนว่ามันก็ไม่ได้ยากนะเนี่ย
ก็ลองเปิดแล้วก็ทำตามเลยก็ได้นะครับ ส่วนข้างล่างนี่จะเป็นสเกลนะครับ ดูนี่นะ มันจะลดลงเห็นป่ะ
เออคือว่าสเกลตรงนี้พี่ฝนก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆน่ะสามารถปรับได้นะก็ปรับไปเรื่อยๆมันจะสามารถทำให้เออหมวกปาร์ตี้มันเล็กลงได้ใช่หรือเปล่าอ่ะ
อ่าเล็ก เสร็จแล้วก็ยาวให้มันแหลมๆแบบนี้นะครับ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
กดตรงไอ้ตัวปุ่ม X Y Z ทางขวาก่อนเนาะ แล้วก็จะสามารถปรับแบบแต่ละมุมได้นะครับ นี่ออกมาแล้วใกล้เคียงแล้วนะครับ ก็เป็นยูนิคอร์นในเวอร์ชั่นแรกที่พี่เอกเอาเปียโรกลับบ้านมาแล้วตื่นเช้า ไม่ใช่ตื่นเช้าดิ เออ ตื่นเช้านั่นแหละมาแล้วมาเจอที่หน้าบ้านใช่ไหม เออ เป็นยูนิคอร์นนะครับ
อ้าวแล้วตาเปียโลไปไหนแล้วอ่ะ
เอ่อ ตานั่นจะเป็นเวอร์ชันที่สอง ตอนที่แบบ
เอาเหรอ
ตอน ตอนที่แบบกลับมาแล้วงอน <chuckles>
แล้วพี่เอกไม่คิดจะพาพี่ฝนไปด้วยเหรอ
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไป เอ่อ สำหรับการขี่นะครับ เราก็จะขี่ได้แค่สองคนเท่านั้น ก็คือตัวเราแล้วก็ผู้ติดตามนะ ผู้ติดตามก็คือเราจะต้องไปคุยกับเขาแล้วก็เรียกเขามาก่อนนะครับ ต้อง
ไม่ต้องเรียกหรอกจูงมือมาก็มาแล้ว
<chuckles> เดี๋ยวพี่เอกต้องลงมาก่อน เพราะว่าเมื่อกี้พี่เอกสั่งให้พี่ฝนยืนรอเฉยๆ พี่ฝน
อะไร
Come with me <chuckles>
ก็มาอยู่แล้วนี่ไง
Come with me อ่า Come with me ก็คือให้ตามเรามานะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเนาะ
มาแล้ว
อ่า พอสั่งปุ๊บก็จะปีนขึ้นมาเลย นี่ แล้วก็เดินได้ละ แค่นี้เองนะครับ เท่ไหม
เท่มากเลยอ่ะ
สำหรับน้องๆที่ถามว่า แล้วมันเดินยังไง ก็ไม่ยากนะครับ การเดิน การอะไรเนี่ย เราก็แค่แตะนะครับ หรือว่าเลื่อน เลื่อน อ่า ตัวปุ่มบนล่างซ้ายขวาเนี่ย ทางซ้ายมือนะ ซ้ายมือเนี่ย เลื่อนไปเบาๆ แบบนี้ อ่า ถ้าเลื่อนเร็วมันก็จะวิ่งนะครับ ก็เลื่อนมานิดเดียวมันก็จะเดินละ แค่นั้นเอง ไม่ยากนะครับ ลองไปปรับเล่นกันดู แรกๆอาจจะงงๆหน่อย พี่เอกก็งงๆนะครับ เกมอะไรวิ่งได้อย่างเดียว อ๋อ มันไม่ได้วิ่งนะ เราเลื่อนเยอะเกินมันก็เลยกลายเป็นวิ่งแบบนี้นะครับ นี่ไง ง่ายไหม สุดยอดไปเลยนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะไปทำเวอร์ชันที่สองต่อก็คือ เปียโรที่ไม่มีเขาแล้ว มีแต่ลูกตานะครับ จริงๆก็พี่เอกอยากจะใส่ทั้งเขาทั้งลูกตา แต่ว่ามันติดปัญหาคือตัวเกมซากุระเนี่ย เราใส่ไอเทมสองอันในตำแหน่งเดียวกันไม่ได้นะครับ ต้องใช้ไอเทมอื่นเพื่อเพื่อมาบัง คราวนี้พี่เอกไม่อยากจะให้มันบังนะครับ ก็เลยเปลี่ยนซะเลย อ่ะ วิธีการนะครับก็คือเดี๋ยวขอลงมาจากตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับมุมมองใหม่ คือเกมนี้มันจะยากตรงที่เราต้องมานั่งปรับมุมมองอยู่ตลอดนะครับ เอาละ เดี๋ยวเอาพี่ฝนออกมาก่อนนะ เดี๋ยวพี่ฝนจะไปบังทางเขา ยืนตรงนี้แล้วกันนะพี่ฝนนะ
ก็ได้ก็ได้
อืม เอาละ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็เดินเข้าไปแล้วก็คุยกับม้าเหมือนเดิม แล้วก็เลือกไปที่ เอ่อ Chara Edit นะครับ Chara มาจากคำว่า Character นะครับ ที่แปลว่าตัวละครนั่นเองนะ คราวนี้พี่เอกก็จะไปที่ Pose Mode นะครับ เพราะว่าเปียโรตัวนี้มันจะยืนได้แล้วเนาะ เราจะให้ยืนให้นั่งเราก็กดที่ Pose นะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบของเขาให้นะ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาสอนกันคลิปหน้านะครับ วันนี้จะเอาแค่วิธีการปรับหน้าตาแล้วก็ซูมเข้าซูมออกแค่นี้นะครับ สำหรับน้องๆที่เล่นเป็นอยู่แล้วก็ ถ้าพี่เอกผิดตรงไหนก็ลืมคอมเมนต์บอกไว้ด้วยเนาะ เอาละต่อไปนะครับ วิธีการใส่ตานะครับ เราก็ใช้วิธีการเดิมเลยนะครับ ก็คือไปที่ Chara Edit นั่นแหละ นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ item นะครับ แล้วก็เลือกที่ Head เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็เลื่อนมาตรงนี้ครับ พี่เอกใช้ตาที่ชื่อว่า Gag Gas นะครับ นี่ตาก็จะเป็นทรงนี้นะครับ <laughs> เป็นทรงแบบตลกตลกอ่ะ เป็นม้าแบบดูเป็นมิตรนะครับ เอาละ ต่อไปนะครับ มันอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆนะ มันอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆ น้องๆก็เข้ามากดตรงนี้กันนะครับ นี่เลย ตรงนี้ตรงนี้ อ่า เลือกตำแหน่ง เลือก position นะครับ ตรงนี้นะ ก็เลือกสเกล จะหมุนจะเอียงอะไรก็ลองปรับดูนะครับ แต่ว่าพี่เอกว่าแค่นี้ก็น่าจะ น่าจะใกล้เคียงแล้ว น่าจะพอแล้วนะครับ ก็ปรับจนพอใจนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เปียโรออกมาหน้าตาแบบนี้เลย เออ เท่ไปเลยนะเนี่ย เปียโรเนี่ย สุดยอดไปเลยพี่ฝน
สุดยอด เปียโลอย่างเจ๋งอย่างเท่หล่อเฟอร์
<laughs> ใครอยากให้เปียโรออกมาวิ่งเล่นอีกนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับ วันนี้พี่เอกก็จะต้องไปกันก่อนแล้วนะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บ๊ายบายจ้า